สวัสดีครับพบกับสวัสดีครับพบกับเฟซฟาเกมเมอร์อยู่กับพี่บอสอีกแล้วนะครับ
เราอยู่กับ สวัสดีครับ
part 3 ครับ
พบกับรายการ Bossfire Gamer นะครับ วันนี้ก็มาเล่นกับพี่น้องคู่แฝดเหมือนเดิม โอเค วันนี้เราทำอะไรครับคุณเฟย์
คุณก็สร้างหลังคาสิครับ
อิดเหรอครับอิด
อิฐหมดก็ใช้ไม้สิครับคุณไม่ใช้ไฟ
แป๊บนึงครับใช้หินก็ได้
หรือเราจะเปลี่ยน map ไปเล่น map วิ่งกันครับ
เนี่ยแหละ
ชั่วโมงเท่าไหร่เนี่ยเขานวดกันเนี่ย ฮะ
ว่าแต่คุณเฟย์ครับ หินหมดครับ ในกล่องมีไหมครับ
ไม่มีครับ
มีอันนึงเอ้ยมีสามอัน
ก็ใช้ได้ป่ะครับ
ใช้ได้สิ
แป๊บเดียวได้ป่ะ
แล้ว enchant เหล็กผมไป
ไม่ได้เอาไปใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ
กดติดตามกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ ติดตามด้วย ว่าผมว่านะ ถ้าประมาณวันอังคารนะ ถ้าท่านผู้ชม ผมจะอัดคลิป อยู่ในคอมนะครับอัดคลิปกับเพื่อน
โม้ยัง
กูได้คอมตั้งนานแล้ว ว่าแต่
ถามหนู
เอ้ย ใครยิงวะ
จะไปเที่ยวอ่ะ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้ไหมครับ
ไม่ใช่ผมนะครับ
เฟไอ้เฟ
ครับ
ไปเรียกพี่ฟิล์ม ไป
แป๊บหนึ่งครับ คุณเฟย์เขาโดนใช้แป๊บหนึ่ง
บานบอสไป
รอแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมจะไปตัดในคลิปแล้วกัน
พี่ฟิล์มจะตื่นหรือเปล่า
รอแป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะตัดไปในคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ
อบรมแบบว่าอสมอะไรพวกนี้ไงเขาต้องมีไปนวดอย่างเงี้ย
หนู พี่บอสถ่ายลงยูทูบไปอ่ะ พี่บอสทำยังไงอะหนูจะดูอ่ะ
โอ้ท่านผู้ชมครับ คลิปหลุดจะแป๊บหนึ่งหลุดครับ เดี๋ยวเข้าให้ใหม่นะครับ ผมขอตัวแป๊บหนึ่ง ผมตัดไปใน YouTube แล้วกัน เฟซเขาแมปเลย หลุด
เดี๋ยวหนูเข้าไปดูพี่ถ่ายเมื่อกี้นะ
ง่วงมากว่ะ
นี่ท่านผู้ชมตัวผม
กูไม่อัดแล้วนะ
ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ อ้าว
มาก
จ้างไปดิ
ไป
ไปหรือเปล่า
พูดใหม่
นี่ตัวใหม่ของผมนะครับ ท่านผู้ชม งาเทพอ่ะ นะครับ Bossfire Gamer สุดๆ คุณเฟย์ครับเข้า map เลยครับ
แม่งสร้างแบบใหม่แล้ว
เข้า map เลยครับ
แต่นี่หนูเรียนลืม หมออาจารย์ก็ลืมชื่อแล้วเรียนลืม
เข้า map หรือยังครับ สร้างใหม่ๆแล้วครับ ขอไปนะครับ คุณเฟย์เขาสร้าง map ใหม่ครับ โอเคปะ สร้างใหม่ๆนะ
ไม่ได้อัดด้วย ไม่อยากอัด
งั้นเราจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ โอเคครับ
ถ้านั่นอ่ะ ถ้าเรียนอยู่อ่ะ
ว้าว
บอสจะอยู่บนอะไรนะ บนต้นไม้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นชื่อปะ
ไม่ได้
หมอบอกว่าใช้ เอาไปใช้ข้อศอกแล้วพอมันพลิกอ่ะเส้นมัน นั่นแหละ อยู่ไหนวะจะได้เล่นชื่อ
มาแล้วครับ เข้ามาแล้วครับ โอ้ ตกใจ มาครับ เรามาขุดไม้กัน
ปลูกต้นไม้ครับ เด็กดีครับ ผมทำกล่องคราฟให้ไหมครับ
ครับ
ผมขี้เกียจทำคุณทำเองดิ
อ้าว ไม้ทำไมผมไม่ได้อ่ะ
คุณไม่เป็นเนี่ยครับ
เนี่ย ผมไม่ได้ไม้อ่ะ
ไม่อยากนวดเมื่อกี้เนี่ยเพราะเล็บมันมี
ผมขุดแล้วผมไม่ได้ไม้อ่ะ เฟ้หายไปไหน
หลุด
ทำ กู ขอไปนะครับ หลุดครับ สาย part 3นี้คงจะแบบ เล่นๆกันเฉยๆ ให้ท่านผู้ชมดูแก้เหงานะครับ โอเค
part 3กูไม่อัดเว้ย
วัด เฮ้ยโหลดโหลดโหลด
น้องก็จะมาเล่นนี่ไง น้องอ่ะ
เฮ้ย
แม่อยู่เนี่ยแอนโทรมา
ท่านผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe นะครับ โอเคนะครับ
ไม่ต้องกดนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกด
กดครับอย่าไปฟังมัน
ไม่ต้องไปกดมันครับไม่ต้องไปกด
คุณเฟย์ไฟเกมเมอร์เอ้ยสวนดอกไม้ สวนดอกไม้เฟย์อยู่ไหนวะมึงอะอ๋อ
บอกแหม
มานี่ดิ
มึงนี่ช่างจำนะ
จะทำโต๊ะคราฟก่อนดิ
อะไรครับ ไม่เข้าผมล็อกนะครับล็อกล็อกล็อกไปไหนแล้วอะ
ได้โต๊ะคราฟแล้วครับ
อ๋อ
คุณอยู่ไหนอะครับ
อยู่นี่
ผมได้โต๊ะคราฟแล้ววางตรงไหนอะครับ
โอเควางเลยวางเลยสวนดอกไม้เนี่ย
ได้ครับ
วิ่งไปไหน
คราฟก่อนเลยครับ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ผมหลุดอีกแล้วแน่เลยครับ ไม่หลุด ใจเย็นๆนะครับ
บอสกูได้อันเนี้ยมาบอกอะไรไม่รู้อะ
แต่ไม่มีแล้วอ่ะ
1 2
ชอบทวงตังค์ชอบทวงตังค์ ไม่ได้เป็นหนี้อะไรเป็นสินกันมาทวงตังค์ เออป๋องก็ให้ไปแล้ว400มานั่งทวง
บอสเอาไปขวานอ่ะครับเองเลย
ขวานครับแล้ว
ขุดหินกันแป๊บ กูจะทำดาบหินเว้ย
อ่า
ดาบหินเสร็จเดี๋ยวค่อยทำเตาเนาะ
เออ
ใครออกไปกดตังค์ให้หมื่น
เอาเปล่า
อ๋ออะไร
กูทำดาบหินขวานหินอีก
โอเค
แล้วก็ที่ขุดหินของกูก่อนนะไม่ได้ของมึง เฮ้ยเอาไม้คาบไม้สร้างกล่องก่อนไหม มีไม้อยู่เยอะอยู่อะ
แป๊บนึงดิ ทำเลดีแฮะตรงนี้ ไอ้เหี้ยกูตกมาแค่นี้กูเลือดลดแล้ว
ทำเองเลยนะเพราะมึงเอามึงคนหินได้
โอเค
ไอ้เหี้ยกูขุดให้มึงเพื่อ
ผมมานะครับ
โหนี่ถ้ามีเวลานะ
เดี๋ยวผม
พาไปแค่
ถ้าเหลือเยอะถ้า
ข้างวัด
หินเหลือเดี๋ยวผมครับเตาเองครับ
เขาดึงเลย
คุณห้ามครับเตานะครับ
ได้ครับ
เขาฝึกลูกเขาฝึกที่จะเอาคนไข้ไปไม่ อันนั้นเขารักษาโดยที่ว่าเขาไม่คิดตังค์
เป็นแล้ว
เออก็นะ
หาแบบแค่หุ่น
ในนี่อ่ะ ในนี่หัวเข่าตรงเนี้ยอยู่ขัดใช่ไหม ขัด เขาก็บอกว่าเดี๋ยวขอตรวจแป๊บหนึ่งเขาก็เอามือแค่เนี้ยจับจับ จับเสร็จใช่ไหมเขาก็เอาขายายนีอ่ะทำอย่างเงี้ยอันเนี้ยหนูไปด้วยนะแล้วเขาแค่เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้มาบีบแล้วดึงอ่ะดังปุ๊บเลยอ่ะ
เฟไงเฟไม่นวดยาตุ้มอ่ะได้ตังค์มา
ยายนีอ่ะแบบ ร้องไห้เลยน้ำตาไหล
คุณจะเอาไม้ไหมครับ
เขาใช้แค่นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง
เออไปขุดฐานกันไหม
เออ
ท็อตไม่มีท็อต
นี่ครับ
มาให้ยายหน่อยใบแดง
ไม่ได้คุณเฟยครับ ไม่มีท็อตครับ โอเคครับ ก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้ต่อ part 4ข้างหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ ผมก็แค่อัดแค่แป๊บเดียวเอง ไม่เป็นไรหรอกครับ กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
ตุ้ม